หลงทางนะ
ลูกควายหลงทาง
ลูกควายป่าหลงทางนะฮะนี่
หลงจากฝูงมันนะ
ดอกอีอะซุยอะโอ้ดาซุยเลย เป็นมูลของสัตว์ป่าขนาดใหญ่นะฮะ นี่ ก็คาดว่ามันน่าจะ มา ก่อนหน้านี้นะครับผมในบริเวณจุดนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เราคงจะต้องเดินไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยนะครับว่า ข้างหน้ามันจะจะเอกกับเราหรือเปล่านะครับผม
เราก็มาถึงบ้านคุณยายกันแล้วนะครับผมนี่นะครับ คุณยายเนี่ยกำลังก่อไฟเลยนะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับปลาร้านะปลาร้ากะเหรี่ยงนะครับยายเขานะ ปลาใช่เปล่ายายใช่ปลาร้ากะเหรี่ยงเลยนะครับจะร่วมเดินทางกับพวกเราในวันนี้ด้วยนะครับผมใช่ไหมอาจารย์เชน
ใช่ครับกำลังแพ็คของเตรียมเข้าของเดี๋ยวจะเดินทางแล้วนะครับ
อ๋อเตรียมเข้า ใช่ครับผม
อ่าฮะ
เข้าของคุณแม่ของอาจารย์เชนเนี่ยบอกเลยว่าหนัก โอ้โหหนักมากทุกคน
หนักหนักไหม
โหตีหนักได้สามสิบสี่สิบโลได้อะ คือยังแข็งแรงเหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่
เราก็ <coughs> ได้มาถึงบ้านกระต๊อบของคุณน้าแล้วนะครับผมก็มีคุณตาเขากินข้าวนะครับผมเขาก็หุงกับข้าวด้านล่างนี้ มาเลยครับวิ่งเหรอ วิ่งหรอมาเอาเดินมาตามเหนียวกันปู้เนี่ย นี่ดิ ดูคนสวยมากเลย เอาดิ เอากาแฟไม่เอามี ตลกอย่าง สวัสดีครับผมสวัสดี พี พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับพบกับผมน้องเชนจากช่องลองดูโอเคนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับ มีกับสุดหล่อของเรานะครับผมนี่เลยครับมากับน้องดิดนะคร
สัวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม
บ อือฮึ ครับ เราเนี่ยทั้งสองคนเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับหนึ่งวันนะฮะก็ได้มาพักที่ บ้านพ่อผมนะครับนี่พ่อผมก็จะอยู่นู่นเลย นี่ ก็หลังคาบ้าน <laughs> ของพ่อผมเนี่ยก็จะเป็นรูหมดแล้วนะครับผมก็ได้เวลาที่จะเปลี่ยนแล้วนะครับ
อืม
ก็ไว้มีเวลานะครับเราจะมาเปลี่ยนนะครับผมแต่วันนี้เนี่ยเรามีการเดินทางที่อีกยาวไกลเลยนะครับผมซึ่งแม่ของผมเนี่ยไปรอที่บ้านของคุณยายฟันดำนะครับผมและในขณะเดียวกันเนี่ยเราแล้วก็ดิดเนี่ยก็รอ
อ๋อเข้าไป
ผู้ที่จะนำทางของเรานะครับในการเดินทางครั้งนี้นะครับผมซึ่งนัดเอาไว้ตอนแปดโมงนะฮะนะอ่ะก็มาดูกันนะฮะว่าเรากำลังจะเดินทางไปไหนนะครับแต่ที่รู้ๆก็คือเดินทางไกลนะครับผมไกลมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับผม ใช่
ก็คิดดูเอาว่าเราเนี่ยมาพักที่นี่ หนึ่งคืนแล้วนะครับก็เดี๋ยวคืนต่อไปนี้เราจะพักที่ไหนมาติดตามดูกันนะครับ
ใช่
และเราจะไปทำอะไรก็รอติดตามดูนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะกินข้าวแล้วก็กินกาแฟเสร็จเราก็จะ เอ่อเดินทางต่อนะครับผม ตอนนี้นะครับ นะเราก็รอนะนะครับนะมาถึงอย่างบ้านพ่อผมแล้วนะครับเราก็ เอ่อเดินทางต่อกันอีกนะครับผม นะจะไปยังบ้านคุณยายฟันดำนะฮะแล้วก็ แม่ผมเนี่ยได้รออยู่ที่นู่นแล้วนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นผู้นำทางของเรานะ ใช่ไหมเด็ด
ใช่ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเรา เดินทางลุยต่อกันดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยถึงตรงไหนก็นอนตรงนั้นแหละ
ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงบ้านคุณยายกันแล้วนะครับผมนี่นะครับ คุณยายเนี่ยกำลังก่อไฟเลยนะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ แต่ผมได้กลิ่นเหมือนจะเป็น ปลา ปลาร้านะปลาร้ากะเหรี่ยงนะครับยายเขานะ
Lala kali.
ปลา ใช่เปล่ายายใช่ปลาร้ากะเหรี่ยงยายกำลังต้มน้ำปลาร้าอยู่ครับเพื่อทำเป็นน้ำพริกนะครับผมนี่
就好像混点小是吧？
ก็คุณยายเนี่ย กินนอนอยู่ข้างกองไฟแบบนี้เลยนะบ้านอาจจะหลังใหญ่โตแล้วแต่เขาไม่ชอบนะครับชอบนอนข้างกองไฟแบบนี้กับพวกแมวหมาอย่างนี้นะครับคือร่างกายก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมเลยนะครับผมคือจุดที่เรามาบ้านคุณยายเนี่ยเรามารับแม่ของอาจารย์เชนด้วยนะครับผมซึ่งอยู่ตรงนี้เลยนะครับจะร่วมเดินทางกับพวกเราในวันนี้ด้วยนะครับผมใช่ไหมอาจารย์เชน
ใช่ครับกำลังแพ็คของเตรียมเข้าของเดินจะเดินทางแล้วนะครับ
อ๋อเตรียมเข้า ใช่ครับผม
อ่าฮะ
คือข้าวของคุณแม่คุณยายเอ้ยข้าวของคุณแม่ของอาจารย์เชนเนี่ยบอกเลยว่าหนัก โอ้โหหนักมากทุกคน
หนักหนักไหม
โหตีหนักดิสามสิบสี่สิบโลได้อะพอๆของของพวกเราเลยอะ
อืม
โหหนักมากครับดูครับ ก็ไม่ใช่ว่าอายุน้อยๆนะ
อืม
คือยังแข็งแรงเหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่
อืม
อ่านี่กำลังช่วยกันเลยนะครับผมก็แบ่งสัมภาระเล็กๆน้อยๆให้น้าของ อาจารย์เชนด้วยนะครับแบ่งไว้ตรงนี้นะครับให้ช่วยแบกหามกันไปนะครับผม ก็ในวันนี้เนี่ยอาจารย์เชนน่าจะสนุก
เพื่อ
น่าจะสนุกน่าดูเลยนะ
น่าจะสนุกครับผมก็เดี๋ยวรอไป
อืม
ดูนะว่า
ใช่
ถ้าไปถึงแล้วเราจะทำอะไรต่อนะครับผม
ใช่ครับผมก่อนนางให้หายเหนื่อยแล้วก็เตรียมข้าวของอะไรให้พร้อมแล้วก็เราก็จะลุยกันแล้วนะเพื่อนนะ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยว
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทาง นะครับผมก็อยู่ในช่วงระหว่างทางกำลังสตาร์ทเลยนะครับ นะ ก็ในการเดินทางครั้งนี้เนี่ย ก็ไกลมากๆเลยนะครับจุดมุ่งหมาย ของการเดินทางครั้งนี้ก็จะเป็นจุดที่ เคยไปกับดิดนะฮะแล้วก็พี่หนุ่มครั้งหนึ่งที่เราเคยหลงทางกันนะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็คงจะ
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยไปเลย
ไม่หลงป่าแล้วนะครับเพราะว่า มีน้าผมนำทางด้วยนะครับนู่นเลย นะเพราะว่าน้าเนี่ย รู้เส้นทางลัดนะครับผม
แต่ครั้งที่แล้วไม่ใช่ทางลัดใช่ป่ะจ๊ะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยลัดเกินนะฮะ
ลัดคือ
ขึ้นเขาจน <laughs> แทบตายนะครับผม แล้วก็ต้องนอนค้างในป่าคืนหนึ่งด้วยแต่วันนี้ น่าจะถูกต้องแล้วนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็มีดิดนะฮะก็ดิดเนี่ยยังไม่เคยมาถึงเนาะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยดิดก็ตั้งใจที่จะจะไปให้ถึงที่สุดนะครับผม การเดินทางครั้งนี้ก็ พ่อผมไม่ได้มาด้วยนะพ่อผมเนี่ยก็ยังติดธุระนะครับผม ก็คือต้องเกี่ยวข้าวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแต่ว่า แม่ผมเนี่ยเดินทางด้วยนะ ดูข้าวของแบบนี้เนี่ยเด็ดหนักไหม
โอ้โคตรหนักเพื่อน ยัดจนไม่รู้จะยัดยังไงแล้วอะ
อืม ใช่ครับผมต่างคนต่างก็ยัดจนเต็มกระเป๋าแล้วนะครับ แล้วก็มีการ ห่อข้าวมาด้วยนะ พี่ๆ อ่า ก็ห่อข้าวมาเผื่อแบบจะหิว กลางทางเราก็จะได้กินไปด้วยนะครับ ที่นี่เนี่ยธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ลำธารก็ใสสะอาดนะป่าก็อุดม สมบูรณ์ ไม้ไผ่แต่ละลำเนี่ยก็ใหญ่มากๆเลยนะครับใหญ่กว่า น่องของดิดอีกนะฮะใช่ไหมดิด
ใช่
อืม อ่ะโอเคเดินทางต่อดีกว่าดิด ก็เดินไปแล้วก็ฟังเรื่องราวชีวิตเก่าๆนะครับ นะเกี่ยวกับแม่ แม่ก็ได้เล่าให้ฟังนะฮะว่าสมัยก่อน อ๋อนี่ครับผมก็ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยแม่บอกว่าเป็นต้นไม้ตั้งแต่สมัยคุณปู่นะครับ นะ เรา แม่เนี่ยเมื่อได้ เอ่ออยู่กับพ่อผมนะฮะสมัยก่อนเนี่ย ก็จะอยู่พื้นที่ตรงนี้นะครับผม ตัวผมเองเนี่ยก็ได้มา ถึงมา สองครั้งในชีวิตนะฮะ นะ ก็จะอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นช่วงชีวิตหนึ่งนะ ที่ผ่านมา ก็ได้เข้ามาแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวชีวิตของ คุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ อืมแม่เล่าว่า สมัยก่อนที่ทำไร่ที่นี่นะครับ ก็ จะมีตั๊กแตนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเยอะจน ไม่รู้จะเก็บเกี่ยวจะกินยังไงเลยนะครับผม แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ดูดิ ใช่ไหมดิ อืมแต่ผมชอบลำธารที่นี่นะ แล้วก็ป่าที่อุดมสมบูรณ์ผมชอบชอบนะฮะ
ร่มสบาย
นี่ครับพี่ๆครับอันนี้เนี่ยเป็นมูลของสัตว์ป่าขนาดใหญ่นะฮะ นี่ ก็คาดว่ามันน่าจะ มา ก่อนหน้านี้นะครับผมในบริเวณจุดนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เราคงจะต้องเดินไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยนะครับว่า ข้างหน้ามันจะจะเอกกับเราหรือเปล่านะครับผม ไปครับ หลงทางนะ
ลูกควายหลงทาง
ลูกควายป่าหลงทางนะฮะนี่ น่ารักมากเลยแต่ว่า หลงอยู่ตัวเดียวนะครับ
เออเจ้า อันเนี้ย
จริงเหรอ
อันนี้เนี่ยมันเพิ่งมันนี่ไอ้เพิ่งคลอดไม่นานเนี่ยอาจารย์
อืม
คือตอนนี้ลูกควายป่าเนี่ยหลงทางนะทุกคนดูดิ หลงจากฝูงมันนะ
ดอกอีอะตุยอะโอ้ดาตุยเลย
เออมันเลือดมันไหลดู
ไอ้ฮ่าฮ่าเนี่ยสิเหรอ
ตัวเมียด้วย
เออ อามัว
มันน่าจะเพิ่งคลอดด้วยมั้งดูทรงแล้วเนี่ย
อืม
อืม อ๋อ
เออ
คือตัวนี้เนี่ยถ้า มันหาแม่มันไม่เจอเนี่ยผมว่าอาจจะต้องเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าแม่มันจะมาหรือเปล่านะ
ใช่ครับ อืม
พอมันร้องเนี่ยเสียงมันแทบจะไม่มีแล้วนะ โอ้มันมันอึนะครับทุกคน
หลงทาง
น่าสงสารมากเลย
เป็นยังตัวกว่าเธอเนี่ยบอย
อืม
ฮ่าฮ่าเหรอ
ไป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 เถอะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไม่รบกวนมาเรารบกวนมาเดี๋ยวแม่มันไม่มาอีกอาจารย์
เมื่อตะกี้เนี่ย เราก็ได้เจอกับลูกของควายป่านะครับผม ก็เราก็ ไม่ได้ทำอะไรนะครับผม ก็ให้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติของมันนะฮะ นะ ก็น่าสงสารมากๆเลยนะครับผม อืม ใช่ไหมดิด อะไร อ๋อทาก
ข้างดูดเลือด
โอ้ ตัวเบลเลอร์เลยนะครับก็แม่เนี่ยโดนทากกัดไปแล้วหลายตัวนะ
ตัวที่สี่แล้ว
ตัวที่สี่แล้วเลยพ่อ มาแล้วดิ นี้เนี่ยเราก็ได้เดินทางมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับซึ่งยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะฮะผม เราได้มาพักตรง ลานบ้านของเขานะครับผมก็จะเป็นบ้านกระต๊อบนะฮะ นี่เลยลานกว้างๆแบบนี้เลยนะครับเหตุผลที่เขาทำ บ้านที่ว่าไม่ได้ติดกับต้นไม้ใหญ่เป็นเพราะว่า ตอนช่วงที่ลมแรงๆแบบนี้เนี่ยมันอาจจะมีการหักลงมาโค่นโดนนะครับเขาก็เลยเลือกสถานที่ที่แบบโล่งๆแบบนี้นะครับผมเราก็จะมานั่งพักตรงนี้สักพักหนึ่งนะหลังจากนั้นเราก็จะเดินทางต่อนะครับซึ่งยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะฮะนะเราเมื่อยมากๆเลยนะครับข้าวของก็หนักเลยพักก่อนนะครับผม เดี๋ยวหลัง ต่อไปเนี่ยแม่บอกว่าข้างล่างนู้นน่ะมันมีน้ำตาพญานาคเอ้ยไม่ใช่สิน้ำตามังกรนะครับผมก็อยากจะเห็นว่าเหมือนกันว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าในการเดินทางครั้งต่อไปนะครับผม ก็หลังจากเราพักสักครู่ใหญ่ๆนะครับเราก็ มาเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครั้งนี้เนี่ย เราก็ถ้าพักอีกทีเราจะทานข้าวกันแล้วนะครับผม นี่ฮะเส้นทางเนี่ยก็ต้อง เดินตามลำธารนี้ จนกว่ามันจะสุดนะครับผม แล้วก็ไปบรรจบกับอีกเส้นทางหนึ่งก็จะเป็น ต้นน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับผม นะ และตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาพักที่บ้านของเอ่อคนที่ว่ามาอยู่ที่นี่นะครับผมนี่ ก็แม่ก็ มากินขนมนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะครับส่วนน้าเนี่ยเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวนะครับก็ ห่อข้าวแล้วก็มากินข้าวที่นี่นะครับผม นี่ไวตามิลนะครับผมเป็น น้องที่ให้แม่ผมมานะครับ ก็เอามาทานในสถานที่ตรงนี้เลยนะครับผมเด็ดเป็นไงหิวข้าวไหม
谢谢。
อ่ายังไม่ค่อยหิวนะครับเด็ดบอกว่า
กินข้าวเช้ามาแล้ว
อ๋อครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราพักผ่อนก่อนแล้วก็หาอะไรกินก่อนลงท้อง อ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ครึ่งทางเลยนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเดินทางอีกทีหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะมืดตรงไหนเราก็คงจะต้องพักตรงนั้นนะครับผม
โอ้ห้าสิบหกสิบตัวละมั้งเนี่ย
อ่ะ ก็มีทางเดียว ครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยเราก็เดินทางมาสักพักใหญ่ๆนะครับ ก็ผมเนี่ยได้จำทางได้นะครับผมเมื่อครั้งที่แล้วนู้นนะที่มากับพี่หนุ่มเต้เรามาหลงกันตรงนี้นะครับจุดตรงนี้เนี่ยผมจำได้แล้วนะเนี่ย นี่ บริเวณจุดนี้เลยผมจำได้ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ย จะเดินทางกันต่อดีกว่านะครับผมเส้นทางเนี่ยยังอีกยาวไกลเลยนะ ก็เดินทางมาสักพักใหญ่ๆนะครับเราก็ได้มาพักตรงริมลำธารนะครับผม เพราะว่าเราเลาะริมลำธารลงมาเนี่ยค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเนาะ อืม แล้วก็เหมือนว่าจะปวดเมื่อยไปแล้วนะครับคือเท้าเนี่ยเหมือนว่าน้ำจะกัดแล้วใช่ไหมเด็ด
ใช่ปวดขามาแล้วตอนนี้
ออก ขาวๆหมดเลยนะ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้เนี่ยประมาณบ่ายหนึ่งนะครับผมประมาณบ่ายหนึ่ง ก็ต้องเดินทางอีกสักพักใหญ่ๆเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องของเวลาอีกทีหนึ่งนะฮะ นะ เรื่องของเวลาอีกทีเนี่ยน่าจะประมาณไปสองไปสามหรือสี่โมงเย็นไม่แน่ใจนะฮะว่าจะถึงตรงไหนเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆแหละครับผม สภาพป่าที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ลำธารเนี่ย ตอนนี้เป็นลำธารที่ใหญ่พอสมควรนะฮะแล้วลำธารต้นนี้เนี่ยธรรมชาติมากๆเลย ก็ ที่เราจะดำน้ำก็คือลำธารนี้แหละครับผมแต่ว่าข้างบนเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ค่อยมีปลาเท่าไหร่นะครับเราจะต้องลงไปหาข้างล่างใช่ไหมดิด
ใช่
อืม
ใช่หรือเปล่าไม่รู้ไม่เคยมา
<laughs> เราเดินทางมาทั้งวันนะฮะก็ใบายสองยังไม่ถึงเลยนะ
จะหาว่าโกหก
อ๋อครับผมตอนนี้เห็นไหม ดิดไม่ได้ใส่รองเท้านะครับสังเกตได้เลยนะพี่นี่
ใส่ไม่ไหวแล้วเจ็บตีนจัด
ก็ ใช่ครับผม ก็ดูเองนะครับว่า ความไกลเนี่ยมันไกลขนาดไหนนะครับถึงกับดิดเนี่ยต้องถอดรองเท้าเพราะว่า ขาเนี่ย มันมันเล็บลืมตัดหรือเปล่านะครับมันก็เลย ทำให้เล็บขาเจ็บนะฮะ นะ นี่เลย ใช่ไหมดิด
อ่า
ถึงเอาไม่อยู่เลยใช่ไหม
ไม่อยู่แล้วเพื่อนตอนนี้
ต่อ
พักก่อน
สู้อีกหน่อยนิดเดียว
ครับผม
อืมตอนนี้ก็ในระหว่างทางเราก็
เก็บผักหวานป่าครับผักเหลียง
เด็ด ผักเหลียงนะฮะหรือว่าผักหวานป่านั่นเองฮะ
เส้นน้ำอำเภอสูงครับ นี่ เป็นที่เรียกว่าเส้นน้ำอำเภอสูงจริงๆเลยนะครับผมที่
โอ้ต้นไทรต้นนี้ใหญ่นะ เราก็ <coughs> ได้มาถึงบ้านกระต๊อบของคุณน้าแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณห้าโมงใกล้ๆหกโมงเย็นแล้วนะครับเพราะว่าทางทิศตะวันตกนะฮะพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับประมาณนี้ เห็นไหมฮะ อ่าแล้วก็สายน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะถือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ว่าเราจะไปยิงตรงไหนจะขึ้นหรือจะลงนะครับผม นะเราจะไปดำปลานะครับ ก็ในระหว่างที่เรามาถึงปุ๊บเนี่ย ก็มีคุณตาเขากินข้าวนะครับผมเขาก็หุงกับข้าวด้านล่างนี้ คุณตากินข้าวคนเดียวเลยเนี่ย อืมมาเลยครับวิ่งเหรอ วิ่งหรอมาเอาเดินมาตามเหนียวก็จะปู้เนี่ย
โอ้เหลือ
เมียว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 โอ้ยขนโอ้โหโอ้โห ร้องทีมาเยอะเลยสี่ห้าตัวเลยหน้าตาก็แฝด แฝด นี่ อันนี้คือแมวที่ไม่ได้รับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะกินแต่ พวกปลาอย่างเดียวนะครับเขาเรียกว่าแมวธรรมชาติหรือเปล่า แมวแมวแมว แมวแมวแมว แมวธรรมชาตินะ ธรรมชาติของแมว <laughs> นี่ดิ ดูขนสวยมากเลย อ่า โอเคครับก็เราก็กำลังจะทำกับข้าวนะครับผมแม่ผมกำลังตำอ่าเครื่องแกงนะฮะนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปตักน้ำนะครับผม ดิดมาถึงเนี่ยก็บอกว่าปวดเมื่อยนะครับก็เขาก็ได้รีบไปอาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยการเดินทาง ตั้งแต่แปดโมงกว่าๆนะครับมาถึงนี่ก็ประมาณ อ่าห้าโมงใกล้ๆหกโมงเย็นนะครับผม ก็ปวดเมื่อยกันเลยทีเดียว นะโอเคครับเดี๋ยวเรารีบทำกับข้าวแล้วก็ หลังจากเสร็จแล้วเราจะมาทานข้าวนะครับผม ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะกินข้าวแล้วนะครับเพราะว่าเราเดินทางมาทั้งวันแล้วก็หิวมากเลยนี่แหละครับก็ ไปหว่านแหมาสองสามรอบนะครับผมก็ได้ ปลามาก็มาเลี้ยงด้วย นะครับปลาแล้วก็ข้าวเปล่านะครับผม นี่สำหรับอาหารในมื้อนี้เนี่ยเรามาถึงก็เก็บพวกผักด้วยนะครับแล้วก็ แกงอ่าแกงจืดแกงผัดด้วยนะครับผม
ใช่
น้ำพริกตอนนี้ดิดก็หิวข้าวมากๆเลยดูดิ <laughs> ไม่ไม่พูดไม่จากับผมนะคือ จ้องแต่ว่าจะกินแล้วนะ แมวก็เยอะมากเลยนะ
推个那么那当年。
ขนเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่า สวัสดียามเช้านะครับ
อันนี้มันหนักไหมวะที่หนัก
ก็ บรรยากาศของที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะหนาวมากๆเลยนะครับผม
ที่บ้านเลยเดี๋ยวจะใช้อยู่
ก็คิดว่าในช่วงเช้าเนี่ยก็คงจะไม่มีใครกล้าที่จะไป
แต่ดี
เล่นน้ำนะครับผม ก็ในเช้าวันนี้เราก็ เตรียมข้าวของนะฮะแล้วก็ทำกับข้าว
ใช่
นะก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็คงจะ ไปหาปลงหาปลานะครับนะ เท่าที่จะได้มากที่สุดนะครับผมเราก็จะมา ลนควันไว้ตรงนี้นะครับผมให้มันแห้งที่สุดนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มานานนะครับผมมาครั้งหนึ่งเราก็คงจะต้องเอ่อทำให้ได้มากที่สุดอย่างที่ผมบอกนะ ก็ยังไงสำหรับ อี พี นี้เนี่ยก็ผมก็คงจะต้องจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้ต่อ อี พี หน้าไปดูกันนะฮะ อี พี หน้าเราจะไปหาปลาหาปูหาอะไรเท่าที่จะหาได้นะครับผม อ่าในเช้านี้ก็แม่ก็ได้ทำกับข้าวนะครับผม นี่ กับข้าวนี่ผมขอสงวนชื่อนะครับผมเพราะว่า เอ่อเดี๋ยวมันจะดูไม่ดีนะครับผม มักจะมีปลานะครับหลักๆเลยนะครับผมนะในปุ้งในป่าแบบนี้เนี่ยบางคนเขาไม่กินเนื้อตะภาพนะครับผมแต่แต่ดิดเนี่ยไม่เหลือนะครับ
อืม อืม
เนี่ย ดิดเนี่ยจะได้กินเป็นครั้งแรกนะฮะ
ก็ถ้าอยู่ตามป่าตามเขาอย่างเงี้ยมันก็เป็นวัฏจักรของคนที่อยู่ป่านะ
อ่ะเดี๋ยวปิด
ทุกอย่างเราไม่สามารถเลือกได้นะ
ครับผมก็เดี๋ยวปิดคลิปให้หน่อยอ่ะ
คือ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยรอกับข้าวสุกทุกอย่างเดี๋ยวเราก็จะมาทานข้าวกันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี ถัดไปเนี่ยว่าภารกิจของพวกเราเนี่ยจะทำอะไรกันแล้วก็จะสนุกสนานขนาดไหนก็มาเจอกัน ใน อี พี ถัดไปเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายว่าพื้
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบายว่าคุณแม่
Bye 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 bye. ตามเลยช่วย